เอาไปคมแต่ไม่เอา นี่เบิดอยู่
มันแข็ง
เอาเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดบ่ทันดินี่ ก็เคลียร์อยู่
เคยอยากเบิ่งงามนี่มาเด้อจ้า
บ่ได้อยากเบิ่งดอก ฮ้อนบัดนี้ อันนี้สีแดงโอ้ หม้อจังได๋มาฮ้อน ที่เดือนนั้นเป็นสีขมอยู่นี่สีมึงดู
เออโอ้ยฮ้อน
เอ้ย บ่ออกจากไฟบ่ให้ใส่ปากนี่ก็ได้
ซิมเบิ่ง
มันต้องเบิ่งค่ะ
มันสามล้าน
มันก็เหี่ยวลง
ใส่หลาย บ่ขมปานใดได้ล่ะ
ว้า เบิ่งสั่นบักตัวดิน เป็นสั่นเลย ท่านท่านโอ้ ผมท่านกับปานหิน
มันจะกินได้บ่
ได้มันกรอบเนาะ
มันแข็งเนาะ
เป็นเขียวแม่งก็ยามแล้ว
อันนั้นใส่ถุงเลยเป็น
ป่านนี้ยังมีดอกขาวอยู่ นี่ ก็ดินกับทั่วปวดทั่วเหลือ ตะหลิวมันสูงเลยเนี่ย ฮ้อนหม้อก็ฮ้อน อืม โอ้ หมุนเบิด เป็นหายตัวแล้วเนาะ
โอ้แข็ง แข็งคักแข็งแน่ <laughs> แข็งคักขอบจอเข้าใจใหญ่กำลังใจกันเลยเด้อจ้าผู้ใดล่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
อืมตัวดินโคตรหลายเลย หอมบ่ ฮะ
ฮ้อน ครับ
แม่ไปให้ไผนี่
ไปเฮ็ดให้บักหลาน่ะกิน
ไปแม่ไปแจกคนอื่น
ครับอย่ากัดมือ
แล้วก็ไปแจกคนอื่น
มันก็ได้บุญ
ฮะ
ไปทำบุญ
ไปยังก็ไปทำบุญ
เอาจะได้บุญเนาะ เอาเนี่ยเอาตัวดินพยายามซ่าเอาเนี่ยสิมันดูสิ อ้าวหลายอีหลีวะ มันป้อนก้นมันป้อนก้น
มีคนตามหนูหนูก็เป็นคนตามด้วยกัน แม่ไม่ให้เกียรติไปเนี่ย
บ่ได้ปั้น
ปั้นให้หยัง
ป้อนน้ำหนึ่ง มา
คุณเลือกกสิมาตัวนี้เบิ่งดู
นะ
คมข้างหลังแม่
จับปากผงไว้เร็วๆเขามันสิแข็ง
แม่หนูหนูจะจับเหมือนกัน
คมลงกับเพื่อนนี่แล้วแล้ว เออเออ
ล้างมาไปมือเหม็นอีหยังวะ อย่ากินกระโปงมาบ่
มามือ
เหม็น คมดีๆคมเพียงๆไปออกปากแล้วหันมาออกปากจับปากไว้
แม่หนูโคมเองเด้อ
โอ้
เดี๋ยวก็จิ้มดิ
เอาอย่าไปซิมเลย
ผมร่องเร็วมันสิแข็ง
ซิมก็มาเอาไปซิมต่างหากอย่าไปเอาในถุงมากินมันสิบาปไม่ได้เอาไปวัด
แม่ขอชิมได้ปะ
อืมหยิบซิม
หิวข้าวบ่ล่ะ
หยิบหยิบเอา
กินก๋วยเตี๋ยวบ่
กิน อะไรอ่ะ
มันเพิ่นเซาขายแล้วติตอนนี้
สวัสดีค่ะ
บายได้แล้วก็สิบ่ายสองแล้ว
โอ้ฝากรถ
จอยหมอฮ้อนนี่จอยหมอฮ้อนนะเขามาใกล้หมอ
นะ นี่ไงมันยันยันฉันฉันดี
น้องจอยจับกล้องด้วย
ฮะ
จับกล้องถ่ายดิ เครื่องนั่นเออ ถ่าย
แม่หนูมัน
อื
เอาแม่มดบอกให้อีหลาจับกล้อง
ม
อืม
อืมอืมอืม
สักปับปับปับเขาเลยถั่วคนนั้นว่า อืม
ว้าย สิใส่จากสูง สิใส่จากสูงก็เอาไปทำมันลาย มันเอาไปยังหลายแท้ ไปจักขาสุดกับพ่อแล้วซักเอา
อืม
โอ้ย อิหยังละจอย อันสุดท้ายไปจังซี่
ก็ดินกับข้าวฟองเอาบ่ทันได้พอเดี๋ยวก่อนแน่
อืม
พอแล้วอืม อืม
แล้วเนี่ย
จอยนี่แต่ขอบพ่อเอาตัวนี้
แล้วนี่เอาว่านี่
เอาเฮ็ดคมลงเฮ็ดงามๆลูก อืม
อันนี้มันมีข้าวตอดด้วยนะ
อืม ตั้งลงแล้ว
อ๋อ เยอะเยอะ เนี่ย ไปทำก่อน
อืม บ่ ทับลงมันเสมอกันเฮ็ด
คือบ่พับปากถุงมันเตะเฮียดิหมดหมดเฮียเฮีย
ครบ ทางนั้นคมทางนี้
เอาคืนเร็วๆมันสิเฮีย
เจ้าของไข่อยู่ตั้งหลัง
โอ้ยอย่ามาเตะเลยถอยอย่าย้ำเข้ามามันสิพังลงอีกเฮียมันก็เลี้ยนล้น
มันสิได้
เอาไว้ตรงนี้
อยู่เพียน
เพราะว่าตรงหน้าแม่
เฮ็ดแหละ
อย่าอย่ามันพ่อแล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังพ่อแล้ว
เฮ้ยไอ้แล้วอันนี้พ่อไป
เอา แต่ยังว่ามันพ่อแล้วนี่มันเบิดพอดีนี่คันเว้าก็ฟังนะจะไม่ซิกงิกใส่เลยเถอะ
มาเรียนสี่บ่
อืมเอาพับปากถุงลงเอาว่างไว้
ไอ้ยาก็เยอะแถวไอ้นี่ก็เยอะแถว
พ่อแล้วจะดึงออกมา
แม่เอาไว้ตุนใด
โอ้ย
เอาเรียงกันไว้ลูก
แม่
เออพอแล้ว
อันนี้เสียป่ะ กดง่าย
อันนี้สร้างมาแต่นี่ ไฟ
อืม
แม่มันโดนมากินแม่
ตั้งโย่หันเด้
โอ้โอ้โอ้
มันโอ้มันแตก
พับปากลงแม่น้องจอยพับปากถุงลงพับลงพับเข้ามาทางในเออแล้วก็เอา